ผมมิสเตอร์ Phurinat ครับวันนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์ผู้คนกันว่า แต่ละคนเชียร์หน้ากากอะไรครับ ในกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C อ่ะกรุ๊ป D นี่ยังไม่รู้ครับว่ารอบ final วันนี้วันที่ถ่ายนะครับเป็นวันที่สิบห้าเดือนมิถุนาก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่กรุ๊ปสุดสุดท้ายอ่ะกรุ๊ป D ของซีซั่นสองออกมาแล้ว ไม่รู้จะมีซีซั่นสามเริ่มจากคนแรกครับ เค อาร์ สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณคุณเชียร์หน้ากากอะไรครับ ในกรุ๊ป A ซาลาเปากับดอกไม้ครับเหลือสองคนครับ
เอาเอาซาลาเปาฮะ
อ่ากรุ๊ป B เหรอครับ เสือจากัวกับอีกา
เชียร์เสือจากัวครับ
อ่ากรุ๊ป C ครับ หอยนางรมกับเต่าครับ
เชียร์หอยนางรมฮะ
อ่าครับ คุณอะไรก็ไม่รู้ครับ คุณเชียร์อะไรครับกรุ๊ป A ซาลาเปากับดอกไม้ครับ
ซาลาเปาครับ
กรุ๊ป B เสือจากัวกับอีกาครับ
อีกาครับ
กาแล้วก็กรุ๊ป C หอยนางรมกับเต่าครับ
เต่าครับ
โอเคครับ สวัสดีครับคุณอิงครับกรุ๊ป A The Mask Singer ครับ รอบ final กรุ๊ป A คุณเชียร์ใครครับซาลาเปากับดอกไม้ครับ
ซาลาเปาครับ
กรุ๊ป B เสือจากัวกับอีกาเผือกครับ
เผือกครับ
ห้ากรุ๊ป C หอยนางรมกับ อืม เต่าครับ คุณเชียร์ใครครับ
หอยนางรมครับ
หอยนางสวัสดีครับ อีเห็ดอืมกรุ๊ป A เสือจากเฮ้ยซาลาเปากับดอกไม้คุณเชียร์ใครครับ
ซาลาเปา
แล้วก็กรุ๊ป B เสือจากัวกับอีกาเผือกคุณเชียร์ใครครับ
อีกาเผือก
กรุ๊ป C หอยนางรมกับเต่าคุณเชียร์ใครครับ
หอยนางรม
สวัสดีครับเด็กน้อย สวัสดีครับ อันนี้ไม่น่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถามครับ คุณเชียร์ใคร รอบ final กรุ๊ป A หน้ากากซาลาเปากับหน้ากากดอกไม้คุณเชียร์ใครครับ
หน้ากากซาลาเปาครับ
อ่าซาลาเปาได้เสียงเยอะกว่าซาลาเปาน่าจะชนะนะครับ เสือจากัวกับอีกาเผือกครับ
อีกาเผือกครับ
โอเคครับ แล้วก็หอยนางรมกับเต่าครับ
หอยนางรมครับ
สวัสดีครับซาลาเปากับดอกไม้คุณเชียร์ใครครับ
เปา
เสือจากัวกับอีกาเผือกคุณเชียร์ใครครับ
เสือจากัว
แล้วก็เต่ากับหอยนางรมคุณเชียร์ใครครับ
เต่า
อ่าฮะได้เต่าสองเสียงอะสวัสดีครับหน้ากากซาลาเปากับดอกไม้คุณเชียร์ใครครับ
ผมไม่เชียร์
ไอ้ไอ้สวัสดีครับตาเขียวครับ หน้ากากซาลาเปากับดอกไม้คุณเชียร์ใครครับ
ดอกไม้มั้ง
อ่าดอกไม้หนึ่งเสียง แล้วก็เสือจากัวกับอีกาเผือกคุณเชียร์ใครครับ
อีกาเผือก
หอยนางรมกับเต่าคุณเชียร์ใครครับ
หอยนางรม
อ่าฮะหอยนางนี้ก็จบแล้วครับกับสำหรับการสัมภาษณ์นะครับ อ่ะ ไว้กดติดตามขวัดไอ้รถคันนั้นอ่ะ ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ